พบว่าไข้หวัดใหญ่ชนิด High Dose ป้องกันการติดเชื้อได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับขนาดมาตรฐานเดิมหรือ Standard Dose วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิด High Dose นะครับ ต้องเท้าความก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยเรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดมาตรฐานที่เดิมเคยฉีดมาก่อนแล้วแบบสี่สายพันธุ์นะครับ แต่ก็ได้มีการพัฒนาวัคซีนใหม่ๆ เพื่อที่ใช้ในคนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงนะครับ คนที่เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วจะมีความรุนแรงมากขึ้นได้แก่นะครับ หญิงตั้งครรภ์นะครับ เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปีนะครับ ผู้ที่มีโรคเรื้อรังได้แก่โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด โรคไตวาย และโรคเบาหวานนะครับ โรคทาลัสซีเมีย ผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ เช่น เอช ไอ วี ผู้ป่วยที่มีโรคอ้วน ก็คือคนที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไป และผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ไข้หวัดใหญ่มีความรุนแรงในผู้สูงอายุอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่ง ไข้หวัดใหญ่จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดในสมองตีบมากกว่าคนทั่วไปถึง แปด เท่านะครับ ข้อที่สอง เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบมากกว่าคนทั่วไป สิบ เท่า ข้อที่สาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้เบาหวานนะครับ จะมีปัญหาต่อระดับน้ำตาลที่ผิดปกติ ข้อที่สี่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จะสูญเสียความสามารถในการดูแลตัวเองหลังจากป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ จากงานวิจัยมีกรณีศึกษาในประชากรเดนมาร์กอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ พบว่าไข้หวัดใหญ่ชนิด High Dose ป้องกันการติดเชื้อได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับขนาดมาตรฐานเดิมหรือ Standard Dose สามารถลดความรุนแรงถึงขั้นนอนโรงพยาบาลหรือปอดอักเสบได้ หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และลดอัตราการเสียชีวิตในผู้สูงอายุได้ สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ยังมีการอนุมัติใช้ใน สามสิบห้า ประเทศ และมีการใช้ในศูนย์พักคนชรา สาม ประเทศ ได้แก่ที่ประเทศสเปน อิตาลี และเดนมาร์กนะครับ สุดท้ายสำหรับผลข้างเคียงที่อาจพบได้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เช่น ระบม ปวด แดง บริเวณที่ฉีด อาการไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ และอ่อนเพลียครับ ขอบคุณครับ